ไม่เคยลองไปพวกนี้
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่น้องมากินตำซั่วกับหมกปลาสวายจ้าแล้วก็ทอด
ค่ะ
ไข่เจียวด้วยจ้ะพี่น้องผักของเฮาก็สิมี หมากเลดีดมะระแล้วก็ ผักบัวอันนี้ผักอีหยังบุจ้าแอปเปิลจำซื้อบ่ได้มื้อนี้ก็มากินกับน้องมัด หลานสาวนายเตยจ้า <laughs> โอเคมากินไข่เจียวลูก อ่ะกินไข่เจียว น้องมัดกินไข่เจียวใช่ไหม ลุกขึ้นดีๆค่ะลูกลุกขึ้นดีๆ โอเค อ่ะกินเลยค่ะลูกกินเลย โอ้ยมดเยอะมาก
มันเยอะ
<laughs> น้องมัดก็อายกล้องอยู่นะคะพี่น้อง กินไหม เดี๋ยวป้าเปิ้ลป้อน กินส้มตำไหม
อืม
คุยกับท่านผู้ชมหน่อยสิ
ไม่เคยลองไปพวกนี้
เอาปลาสบายไหมลูก มกปลาสบายได้จ้ะพี่น้อง ยายนายเตยเราเห็ดไปจ้ะ แบบ อร่อยมากจ้ะพี่น้อง
อร่อยอ่ะป้าเปิ้ล
อร่อยไหม
อร่อย คุณเคยได้ไข่จิ๊กได้ไหม
อะไรนะคะ
คุณเคยได้ไข่จิ๊กได้ไหม
อ๋อลุงเต้ยไปจับหมูค่ะวันนี้ นายเต้ยไปทำงานจับหมูได้จ้ะพี่น้องไปตั้งแต่ตี 5จ้ะ แอปเปิลก็ได้กินคนเดียวจ้ะมึง เพื่อนอยู่ข้างๆจ้ะพี่น้อง เพื่อนของน้องมัม คุยกับFC หน่อยสบายดีไหม
สบายดีไหม
สบายดีไหมคะพูดพอ
สบายดีไหม สบายดีไหมคะ มีหางเสียงด้วย
ๆใช่ไม่หางเสียงด้วย
อืม
ตำซั่วเผ็ดๆด้วยกัน
อืม อร่อยป้าเปิ้ล
อร่อยค่ะ เนี่ยน้องมารู้จักไหมหมากอะไร เรดิส
ออกชีวิต
เคยกินไหมคะ
ไม่เคยกินอ่ะ
อร่อยมากเลยเอาหมกปลาไหมลูก หมกปลาเอาไหม กินดีๆกินดีๆเร็ว กินให้หมดนะคะอย่าอมข้าวนะคะ
ข้าวอ่ะ
แซ่บพักครับน้อง
FC ค่ะ
FC ค่ะ คุยกับ FC หน่อยแล้วน้องมัด
FC ไม่ เบื่อแมว
ไปหน้ากับน้าไหม
เบื่อแมว ไม่ไป วันนี้หนูไม่ไปตอนนี้หนูไป พี่เทอม อาฟีค่ะ
ขอโทษขออภัยเสียงเข่าหน่อยด้วยจ้าพี่น้อง น้องมาร์คกินอีกไหมคะ
เดี๋ยวอมข้าวเสีย เดี๋ยว ของหนูสวยไหม
น้องมาร์คอย่าอมข้าวนะ
ทำไมถึงยาวอ่ะ
น้องมาร์คอย่าอมข้าวนะคะ หมกปลาสวายแซ่บแซ่บจ้ะน้องสองหมกผลจ่าแอปเปิลออกมา แต่สิกินหมดบ่กูจ้ะ
ทำไมถึงอาหารมันลอยได้
อะไรนะคะ
อาหารมันลอยได้ เอาต้นกล้วยมาทำอะไร
ต้นกล้วยมาใส่รองไอ้นี่ค่ะ เอามาลอง
เรื่องอาหารเหรอ
จ้า
กล้วยมันเหมือนม้า
อย่าจับลูกมันจะร่วงมันจะตกนะคะ
ใครทำ
น้องมาทำ
ใครทำให้แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลทำเองค่ะ ค่ะ
เอ็มไปจับอะไรมาเนี่ย
ช่วงนี้
หายไปแล้ว
ปิดโรงเรียนนะจ๊ะน้องมัด ปิดกี่วันคะ
จะได้ ขึ้นชั้นสองแล้ว
น้องเจเจโรงเรียนปิดกี่วันลูก
เทอมเลยจ้ะ
จ้าปิดเทอมกี่วัน
ยังไม่มีหาย
อ๋อ ช่วงนี้โควิดเหรอ
ใช่
โควิดระบาดจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนก็เลย ต้องหยุดโรงเรียนเหมือนว่าน้องเจเจใช่ไหม
ให้เจเป็นไข้เหรอ
ไม่ได้
เจเป็นไข้ค่ะทุกคน
เจเจเป็นไข้อ่ะกลัวโควิดใช่ไหมน้องมัน
แต่ มันหนีกว่าเป็นมันหนีก็เลยออกไปมันหนีก็เลยไปนอนอยู่วัด ทั้งเลยลงเยอะเลย
อืม
มีคนก็เยอะ รู้จักย่าสอนไหมย่าสอนตาหมาโว ย่าสอนตาหมา ย่าสอนชื่อว่าย่าสอน รู้จักย่าสอนไหม
ป้าเปิ้ลไม่รู้ค่ะ
ใครจะไปรู้จักเหรอ
อยู่วัด มีหมูทหาร
อย่าอมข้าวนะ เคี้ยวดีๆ
เดี๋ยวอมข้าวนะน้องมัด
โอ้ไม่อยากเต้นให้ชมดูเหรอ
อ่ะเต้นดีๆเต้นดีๆให้ท่านผู้ชมดู
มันไม่เห็นคอเลย
ไม่เห็นหน้าน้องมันเลย
ไม่เห็นแต่ตัว แต่จริง
ก้มลงสิน้องมัน เออ
ๆแต่อย่างเดียว
ทำดีๆทำดีๆเต้นดีๆแล้วส่องลง เต้นดีๆลูกมาเต้นดีๆเร็ว
เล่นตอนนี้ไหม
ๆก้มลงด้วย
เพื่อนเจ เราเล่นตานี้ไหมเล่นตาหมุนเล่นตาหมุนที่ถ้าใครเล่นตาหมุนถ้าใครนั่ง นั่งฟูอี้ก่อนใครจะชนะ
อะไรนั่นนะ
เล่นไหม อยากเล่น คืนนี้ ตา ตา ตา
ข้อสอบอ่ะข้อสอบแล้วล่ะ วางไว้ก่อนไม่ วาง ช่องว่าง ว่าง หมุนหมุน
แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง
มาแล้ว สบายใจแล้วเมื่อกินผาลา โอเคออกไปตัวหนึ่ง มาอย่าเพิ่งนั่ง
อ้าว
เอาไว้ มา แอวลังปันปันปันลัง แอว อยากให้ ออกมา เสียงดัง อยากออกมา ป่า ถ้าไม่ออก พี่ชนะ พี่ได้ที่เยอะกว่า พี่ ไม่ออก ไป
โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กะลาก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล เด้อจ้าพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า